สวัสดีครับวันนี้มาเจอนักวิ่งนะครับอ่าวิ่งอะไรครับโครงการโครงการยังครับวิ่งยัง แลน แลนนำกันครับตำบลดอนยานางครับอ่าช่องยูทูบนะครับเด้อสมชายคุณศรีครับ ไม่ถ่ายทอดสดนะครับตอนเย็นถึงจะลงก็จะไปลงตอนเช้านี่แหละ สมชายคุณศรีครับมาเจอมาเจอครับไปธุระมามาเจอการแลนนำกันครับ โครงการเทศบาลตำบลตำบลดอนยานางครับ <coughs> ติดตามด้วยนะครับ YouTube สมชายคุณศรีนะจ๊ะเอ้าคนสวยจากกิโลละ เอาจากกิโล ห้ากิโลบ่ พ่อใหญ่แลนไม่ไหวแล้วพ่อใหญ่เฒ่าแล้ว อ่าถ่ายลง YouTube อย่างเดียว อ้าวยกมือยก นิ้วโป้งเลยครับโอ้สุดยอดช่องสมชายคุณศรีนะครับใครอยากดูตัวเอง กดติดตามให้ด้วยนะครับเพิ่งหัดทำครับ <laughs>
สวัสดีครับท่านผู้ชม
อ๋อสวัสดีครับอ้าวลูกค้าไอติมพ่อใหญ่ต้นไหม เออสวัสดีละ ยกป้อนนี่แม่ ก็แล้วแล้วจะไปเออ สมชายคุณศรีเด้อ YouTube YouTube กดติดตามให้ลูกให้พ่อใหญ่พร้อม สมชายคุณศรี เออสีสอเสือสลีเด้อ <coughs> อ่ายิ้มหน่อยจ้า ช่องสมชายคุณศรีนะครับ YouTube ครับ ใครอยากดูตัวเองเดี๋ยวไปถึงบ้านมันจะลง ผมต้องไปลง Wi-Fi ครับเพิ่งหัดทำครับ เออลูกค้าไอติม <laughs> ไปธุระมา อากี่กิโลครับเนี่ย อากี่กิโลครับ สมชายคุณศรีนะครับช่อง YouTube ครับใครอยากใครอยากดูตัวเองกดติดตามให้ด้วย <laughs> เทศบาลบ่ครับโครงการเทศบาลบ่ เทศบาลตำบลดอนยานางเนาะ แล่นนำกันบ่ครับโครงการ ครับโครงการ วิ่งด้วยกันนะครับภาษากลางคนภาษาอีสานบ้านผมก็แล่นนำกันครับ โครงการของอ่าเพื่อสุขภาพของอ่าเทศบาลตำบลดอนยานางนะครับ ขอโทษนะครับเว่าเว่าไทยเกี่ยวกับจับกกลีน อ้าว สมชายคุณศรีนะช่อง YouTube เงียบปอดได้ไหมล่ะ เออ กด เอาหัวต้นแหม <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสมชายคุณศรีครับใครอยากดูตัวเอง ยิ้มหน่อยจ้าคนสวย เมื่อยแห้งบ่ละ <laughs> จะกี่โลล่ะนี่ โอ้ ช่องยูทูบนะครับสมชายคุณศรีครับ สอเสือสระอีได้สีมันสอสระรถเรือเด้อ <laughs> พระเอกเบิ้งเจ้าของว่า อ่าวิ่งหน่อยครับผมกำลังอ่าจับลง YouTube อยู่ครับ <laughs> ยกนิ้วโป้เลยครับโป้เลย เออ ช่องสมชายคุณศรีนะครับ ไปถึงนี่ผมจะลงแล้วอยู่ผมอยู่คำอ้อครับคนขายไอศกรีมสุดยอดครับ ป๋าป๋าโอ้ยลงทั่วโลกแล้วครับ YouTube ผมอ่ะ <laughs> สมชายคุณศรีครับ กดติดตามให้ด้วยนะป๋าเพิ่งหัดทำครับได้ประมาณสองเดือนนี่แหละ ผมคันขายไอศกรีม <laughs> ครับ อ่านี่อ่าหน่วยหน่วยอะไรเนี่ย หน่วยรักษาความปลอดภัยตามท้องถนนนะครับอปพรและอะไรนี่ชุดดำๆนี่อ๋อกู้ภัยครับ กู้ภัยสว่างครับกู้ภัยสว่างนี่ครับ หมดแล้วบ่ครับลูกพี่ หมดแล้วบ่ ครับสวัสดีนะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับช่องสมชายคุณศรีใน YouTube ครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ